วันนี้ได้เวลาพามาเก็บไข่น้องไก่กันอีกแล้วค่ะ น้องไก่นะคะ ซุกซนมากๆ ออกไปเดินเล่นข้างนอกด้วยค่ะ ระหว่างที่น้องมดเก็บไข่ไก่อยู่นะคะ
ค่ะ
แอบสังเกตเห็นรังไก่นะคะ เริ่มเก่าแล้ว แล้วก็ฟางที่อยู่ในรังไก่นะคะ ก็เริ่มเก่าเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บไข่ไก่เสร็จนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะมาเปลี่ยนฟางในรังไก่กันสักหน่อยค่ะ ส่วนรังไข่ที่เป็นรังนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่มาเกือบ2 ปีแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะต้องหารังมาใหม่แล้ว จะต้องหารังที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
แล้ว
มาทำเป็นบ้านเหมือนเดิมนี่เลยค่ะน้องมดลืมล็อกประตูนะคะ
นี่
หันมาอีกทีนะคะ น้องไก่ก็เดินเล่นกันชิวๆหน้าสวนเลย ตอนน้องไก่เข้าฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะมาเอาฟางออกจากรังไข่น้องไก่กันค่ะ ได้เวลาเปลี่ยนฟางกันแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่ฟางเข้าไปจริงๆทุก
แล้ว จริง
ๆ 2 เดือนก็สามารถเปลี่ยนฟางได้แล้วนะคะ หรือดูตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ เวลาทำไปนะคะ
ค่ะ
รู้สึกเพลินมากๆ และโรงเรือนน้องไก่โรงเรือนนี้นะคะ ก็สร้างมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้วสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าโรงเรือนน้องมดนะคะ
พี่
ขนาดเท่าไหร่แล้วก็บรรจุน้องไก่ได้กี่ตัวโรงเรือนนี้นะคะ
มา
ขนาด5คูณ5เมตรค่ะ แล้วก็บรรจุน้องไก่ได้ประมาณ 120 ตัวนะคะโรงเรือนหนึ่งนะคะ
อีก
ขนาด6คูณ4เมตรค่ะ อันนี้ก็สามารถบรรจุน้องไก่ได้ 120 ตัว 130 ตัวเหมือนกันค่ะเวลาเข้ามาในฟาร์มทีไรนะคะ
ค่ะ
รู้สึกทำอะไรก็เพลินไปหมดเลยค่ะ หันมาอีกทีนะคะ ก็ใกล้จะมืดแล้ว น้องไก่ก็เริ่มจะเข้านอนกันแล้วค่ะ
ยัง
ยังไม่เสร็จนะคะ น้องมดเห็นในฟาร์มไก่นะคะ มีเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ น้องไก่นะคะ คุ้ยเขี่ยดังนั้นก็จะต้องปรับหน้าดินกันหน่อยค่ะอันไหนที่เป็นหลุมนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ดินกลบไปเลยค่ะ น้องมดชอบทำงานช่วงเย็นๆนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าชิลๆอากาศไม่ร้อนดียิ่งเริ่มมืดก็ยิ่งขยันค่ะ
ยิ่ง
ถ้าไม่มีคนห้ามไว้น้องมดก็คงทำยันดึกเลยนะ เพราะว่ามีน้องไก่เป็นกำลังใจค่ะ
คะ
บางตัวก็ขึ้นไปนอนแล้วบางตัวก็ยังเดินเล่นกันอยู่เลย
วันนี้
ทำงานจนเพลียเลยค่ะเหงื่อออกเต็มตัวเลยนะคะ ขอตัวกลับไปอาบน้ำก่อนจะทำงานหนักเหนื่อยแค่ไหนนะคะ
ไม่ว่า
ก่อนนอนน้องมดก็ไม่ลืมบำรุงหน้าตัวเองค่ะสองตัวนี้น้องมดใช้หมดไปเยอะมากๆเซรั่มไฮยาเซรั่มวิซีของพี่น้องชายลงตัวไฮยาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ลง
ตัวนี้เติมน้ำให้กับผิวหน้าขาวกระจ่างใส แล้วก็ต่อด้วยเซรั่มวิซีค่ะ
ไหน
ตัวนี้เข้มข้นมากๆ ช่วยหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยสิวสิวอักเสบได้หมดเลยค่ะทาคู่กันเช้าเย็นได้เลยค่ะนี่นะคะน้องมดใช้หมดไปเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ